ไหนปีศาจหมาตัวไหน จะมา ดวลกับข้าอุลตร้าแมน ปีศาจหมาตัวไหน มามาดวลกับข้าอุลตร้าแมน ข้าจะ ใส่แสงดวลกับเจ้าไอ้ปีศาจหมา เจ้าอยู่ไหนเอื้อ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  เจ้ามาไม่ทันข้าแน่ๆข้าจะวิ่งตามเจ้า เฮ้ยส่งแสงเฮ้ย อุลตร้าแมนอุลตร้าแมน หามันยังไงก็ไม่เจอมันอยู่ไหนเสียเสียเสียเอื้อมันอยู่ไหนไอ้ปีศาจหมา ไอ้ปีศาจหมามันอยู่ไหน มึงตาย ฮะเจอมันแล้วไอ้ปีศาจหมาเอ้ย โอ้ย มันเจอแล้ว ไอ้ปีศาจหมาเจอมึงแล้ว อืมจะปิดปากไว้เลยปีศาจหมา ฮ่าฮ่าฮ่า ปีศาจหมานะ และแล้วไอ้ปีศาจหมาก็เสร็จข้าจนได้ฮ่าฮ่าอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนผู้เอาชนะอธรรม ยัง ยัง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  เจ้าจงเป็นทาสข้าไอ้ปีศาจหมาไอ้หน้าหมุยไอ้หน้าหมอย ไอ้หน้าหมอยปีศาจหมา ยังทำตาใสอีก อุลตร้าแมนอุลตร้าแมน ข้าเหรอจะยอมแพ้เจ้า โอ้ย พลังหมา อุลตร้าแมน กัดเลยกัดอุลตร้าแมน กัดเลย เฮ้ปีศาจหมา พลังอุลตร้าแมน มันมา ปีศาจหมา เออเออเออเจ้าต้องกินเยี่ยวข้าไปก่อน ไอ้ปีศาจหมากินเยี่ยวข้าไปก่อน เอาพลังอุลตร้าแมน เยี่ยวใส่ปากมันเลย เฮ้ยท่าไม้ตายคางคกขึ้นวอ เตะมัน เฮ้ย พลังอุลตร้าแมนเตะตูดส่งโลกเลย เฮ้ย บิดบิดจมูกมัน ไม่ให้มันหายใจ ปิดจมูกมันไว้ปิดจมูกมันไว้ไม่ให้มันหายใจปิดไว้เลย ท่าไม้ตายอุลตร้าแมน ติดตามตอนต่อไปนะครับเด็กๆอุลตร้าแมนจะมาสู้กับ ปีศาจควาย วันนี้ปีศาจหมาตายแล้วปิดจมูกมันตายแล้ว เจอกันภาคต่อไปครับเด็กๆ